ออกสตาร์ทด้วยการป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวทนะครับของสมาคมมวย PABA เด่นนภาตาใบห่อครับลูกศิษย์ของเฮียตีสู้กับนักมวยจากอินโดนีเซียปาลูหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ กรรมการผู้ชี้ขาดอาจารย์อาคมวรรณสิทธิ์นะครับ ยกแรกครับเอาละครับดูเกมความมันบนสังเวียนเลือดครับ
ที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรีแค่นี้พอ มันไม่มีไม่มีใคร
เรานั้นเป็นมวยซ้ายนะครับเด่นนภา ไอแทททูครับหัวไหล่ลำตัวนี่ลายพ้อยไปหมดครับ ต่อยสนุกนะครับเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ครับคุณสมิงขาว
มาลุ้นกันนะครับเด่นนภาในซ้ายนะเป็นแชมป์ในรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองดาโมบาลูนะครับรายนี้จากอินโดนีเซีย นี่เลยครับวันนี้ในนามของกาแล็กซี่นะครับพร้อมทั้งธานินและก็บริษัทหมอเสงไทยแลนด์ด้วยนี่ต้องยอมรับนะครับเป็นผู้ที่มีน้ำใจมากๆเลยคุณฉัตรชัยแสงสุริยฉัตรนะครับรู้คุณหมอเสงของเราแล้วก็คุณเล็กนะครับรองกรรมการผู้จัดการรองกรรมการผู้จัดการนะครับคุณนิพาแสงสุริยฉัตรครับ
ติดตามนะครับออกสตาร์ท เส้นแรกนะครับวันนี้คุณนิวัฒน์จัดเต็มครับสองเส้นเลยครับ หนึ่งร้อยสิบสองกับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคู่ต่อมาก็จะเป็นเจ้าขาวครับธีรชัยสิทธิ์หมอเสง อ้าวครับโดนซ้ายเลยครับ แม่ดีวันดีคืนครับทางด้านของเด่นนภาตราใบห่อ
แล้วก็ในปลายเดือนนี้นะครับเราชมการชกอีกของเราไปชิงแชมป์แชมป์โลกนะครับที่ประเทศจีนธีรชัยด้วยวันนี้ต้องโชว์ฟอร์มให้เด็ดขาดเอาบนเวทีก่อน โอ้โห ดาโมบาลูนะครับน้ำเงิน
เราซ้ายนะครับเขาขวาครับ ต่อยสนุกครับเด็กคนนี้เด่นนภาลูกศิษย์เฮียตีในนามสีเสื้อตาใบห่อล้วงลำตัวครับซ้ายลำตัวขวาตัดบนครับ
โอ้
แม่มาขยันเลยครับคุณสมิงขาว
โอ้ทำท่าทำท่าอยู่ทำท่าอยู่ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับหมอเสงไทยแลนด์ของเราคุณฉัตรชัย ในเรื่องน้ำใจนี่ไม่ต้องห่วงเลยคุณหมอเสง
สามสี่นัดที่ผ่านมานี่ได้รับการสนับสนุนอย่างดีอย่างต่อเนื่องครับทีมงานกาแล็กซี่ ในนามของหมอเสงส่งเสริมตลอดครับเอาแล้วครับเคาะลำตัวตัดสีข้าง แม่สนุกแล้วครับคู่แรกคุณสมิงขาวครับ
โอ้โห นี่นะครับในนามของ Galaxy Boxing Promotion คุณนิวัฒน์นะครับ ว่าที่ด็อกเตอร์ของเรานี่มาด้วยมามาถึงแล้วมาถึงแล้วเอา น็อกไม่น็อกร่วงไม่ร่วงเอา ซ้ายซ้ายมาดูซ้ายของเดชนภาปังเข้าไปปังเข้าไปเลย
เป็นดาวรุ่งที่มีอนาคตสดใสครับเด็กคนนี้ดูครับตัดสีข้างต่อยลำตัวแล้วออกทุกหมัดเน้นๆนะครับไม่ออกพร่ำเพรื่อนะครับ โอ้ยงัดขวาลูกนี้หน้าลอยเลยครับปาลู
ดามูปาลูนะครับโดดน่ะปิดอยู่ซ้ายซ้ายเอา มา ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเด่นนภาต้องเอาปลายยกปลายยก
กาดยังไม่แตกนะครับยังเจาะไม่ทะลุกาดครับ ตัดสีข้างได้สวยๆครับยกแรก แม่เดินเบียดเดินขู่เลยนะครับพักชมโฆษณาสวยๆครับเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาดูภาพช้าๆชัดๆนะครับช่วงจังหวะต่อยตัดลำตัวครับ ทางด้านของเด่นนภางัดลูกนี้ครับทะลุกาดและจิ้มซ้ายครับ แม่โดนไปเยอะครับยกแรกแต่ก็มีสวนนะครับยกนี้โอ้ยขวางัดลอยละล่องเลยครับยกที่สองครับคุณสมิงขาว
ท่านผู้ชมครับผ่านมาหนึ่งยก วันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดโอสถสภาจำกัดขึ้นบุ๋ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบทางขยาตราใบห่อนะครับยาบรรเทาด้วยสุนทวารหนักตราใบห่อ แล้วก็คุณอนันต์เดชนันทชาตินะครับสยามโยโกริคอยรีสอร์ทกาญจนบุรีคุณพิชัยกิตินะครับกรรมการผู้จัดการของเจริญสุขหุ้นชิวจำกัด
อ่ะว่ากันต่อครับยกที่สอง ออกอรรถรสแล้วนะครับคู่แรกเด่นนภา ซ้ายหมัดสั่ง สีเสื้อของตาใบห่อเฮียตีแม่ต่อยสวยนะครับเด็กคนนี้ นี่คุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณสร้างมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดเลยนะครับ มีการคัดสรรดาวรุ่งขึ้นมา
อ้าวซ้ายนี่ทรงเดียวกับเขาทรายกาแล็กซี่นะอ้าว
แม่ไม่มีกลัวครับปาลูไม่มีกลัวครับคุณสมิงขาว
โอ้โห มีเฮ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  ดาโมบาลูนะครับ ชาวอินโดนีเซียเด่นนภาตราใบห่อแดงเอ้า
แม่กดซ้ายเต็มหมัดเลยนะครับโดนแล้วมีอาการครับปาลูโดนซ้ายต้องตีกันเชียงออกครับเอาครับ
ไป
ใกล้ๆแล้วครับไม่อยู่ระยะห่างโอ้ยเด่นนภาตัดลำตัวอีกแล้วครับโอ้ยต่อยเน้นครับคุณสมิงขาว
โอ้เน้นเน้นเน้นวันนี้คุณสายชน จากเจียวเจ้ากูเซนเจียวหนังมาด้วยมาด้วยมาด้วยอ้าว
แม่เจ้าไฟเวทครับร้อยสิบสอง เดี๋ยวดูครับใครจะเข้มข้น สนุกแล้วนะครับเอาครับคุณคุณทีผมทีครับคนละดอกคนละเม็ด
นวดไปเรื่อยนวดไปเรื่อยนวดไปเรื่อยเอาต่อยต่อยลำตัวก่อนให้ให้การเปิดให้ได้
แม่ทนได้ทนไปครับปาลูหน้าตานี่แดงกลับไม่หมดแล้วครับ ยังไม่ประมาทครับสวมกันน็อกแน่นๆครับทั้งคู่จะเจาะเข้าถึงตัวหรือเปล่า ซ้ายกับขวาเราย้ำเราเน้นนะครับ ซ้ายแม่นมากครับเด่นนภาตบขวาอีกทีหนึ่ง โอ้ยสนุกครับคู่นี้เอาครับซัดกันเลยนะครับหน้าบ้านของเด่นนภาครับแม่ต้องระวังศีรษะครับปาลู มีโมงเป็นลูกนำเล็กน้อย ต้องระวังครับโอ้โดนซ้ายเหมือนกันครับเด่นนภา ยืนกันใกล้ๆทีต่อทีล้วงลำตัวคืนเหมือนกันครับ ศีรษะชนศีรษะแล้วนะครับปลายเท้าเหยียบปลายเท้าปลายยกที่สองโอ้เข้มข้นครับคู่นี้ สมราคาแล้วครับอย่างนี้สมราคานะครับ สมาคมพาบาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาดูภาพช้าๆชัดๆนะครับช่วงจังหวะตัดลำตัวครับ นี่ครับเราโดนเหมือนกันครับตบซ้ายของทางด้านของปาลู ตามลุ้นกันต่อยกที่สามขอบคุณหมอเสงครับสาวสวยจากโคราช ยกที่สาม แม่หน้าตาแดงกลับหมดแล้วครับทางด้านของปาลู แต่ยังมีโต้มีเถียงครับตัดลำตัวสู้นะครับ หนามยอกเอาหนามบ่งเหมือนกันครับปาลู เอาครับเด่นนภาจะห่อเหี่ยวไม่ได้นะครับต้องสดชื่นตลอด ข้อสำคัญเกมต้องหลากหลายด้วยนะครับมาแบบทรงเดียวไม่ได้ มีบูแล้วก็ต้องมีบุญ แม่แกอยู่ไกลๆครับปาลู ทนใช้ได้ ทนได้ทนไปครับเด่นนภาซ้ายตวงทีหนึ่ง ใกล้ๆแล้วครับ ลดโหลดลดซิ่งทั้งนั้นครับ มุดใต้ท้องแขนลอดงัดเข้าไป มาแล้วครับเสียงเชียร์ทีมงานของหมอเสงจากศูนย์โคราช แม่พยายามจะตบซ้ายไม่โดนครับ พัวนัวพัวพันไปเรื่อยนะครับทั้งคู่ใกล้ๆแล้วครับ หายใจใกล้ๆกันศีรษะชนศีรษะเดินเบียดตลอดครับปาลู ดูว่าจะเข้าจุดโฟกัสเมื่อไหร่เท่านั้นครับเอาครับลำตัวแล้วขึ้นหน้า แม่มีลอดใต้ท้องแขนมีมุดสู้ครับปาลู
มาดูลุ้นบนเวทีนะครับดูแล้วง่ายนะครับไม่ง่ายเหมือนกัน เพราะว่า มาดูปาลูนี่อึดเลยโดนไปสองหมัด เด่นนภาซัดเข้าไป เอา ต่อยให้เปิดการให้ได้นะครับ
แม่ความเจนจัดบนสังเวียนนั้นเปรูเหนือกว่าเราแน่ครับประสบการณ์ดูครับ ลดแขนลดการลงมาปิดชายโครงครับ รู้ว่าเด่นนภานั้นจะเจาะเจาะลำตัวครับ เอาครับเคาะไปเรื่อยๆเคาะหาทิศทางครับ โฟกัสมีไหมครับ จุดสลบหาเจอหรือยัง
นี่นะครับกว่าจะสร้างขึ้นมาได้แต่ละคนแต่ละคนไม่ง่ายเลยนะครับ
อ้าวอ้าวอ้าวคุณสมิงขาว
ในนามของอ้าวมาดูปาลูนี่ฮึดมาแล้วฮึดมาแล้วไล่แล้วไล่แล้วอ้าว เดชนภาว่าโอ้โห ระยะใกล้ไม่ดีนะครับต้องมีต้องมีจังหวะทิ้งหมัดซ้ายอีกทีหนึ่งเอา เอาต้องเอาแบบแบบเขาทรายมาใช้ เอาแบบเขาทรายมาใช้บ้าง
ช่วงปลายยกครับ จะมีอีกสักชุดหรือเปล่าเอาเราโดนนะครับงัดขวาขึ้นมาโอ้ไม่ธรรมดาครับปารูรายนี้ ตื้อใช้ได้ครับพักอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมา กลับมาดูภาพช้านะครับผลงานของทั้งคู่ที่ผ่านมาครับ ดูจังหวะตัดลำตัวครับ นี่ทีมงานหมอเสงไทยแลนด์จากโคราชครับบอกป้ายยกที่สี่ไปบนเวทีกันต่อครับ อ่าครับเดินชนแล้วครับทางด้านของปาลู แม่โตตลอดครับเด่นนภา ยกที่ผ่านมาก็โดนพอสมควรครับแต่ว่าลูกเนื้อลูกเน้นนั้นอยู่ที่เรา ลูกศิษย์ทีมงานของเฮียตีครับตาใบหอ คุณอักษราวันนี้ติดภารกิจครับ อ้าวครับลำตัว ต้องขอบคุณคุณณรงค์ว่าประเสริฐการครับขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ทวินสเปเชียลเสือสิบเอ็ดตัวครับในห้างเชิดชัย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ทำฝันซีฟู้ด อยู่จงอยู่ซนนะครับที่สนับสนุน บนเวทีแม่ทนใช้ได้ครับเจาะสีข้างยังไม่อยู่ครับนวดไปเรื่อย อ้าวครับทิ้งขวาเต็มๆครับ เน้นลำตัวอีกทีหนึ่ง แม่ตื้อใช้ได้ครับ จังหวะสองดึงต้องแม่นนะครับซ้ายของเด่นนภา แม่แกพัวนัวพัวพันไปเรื่อยครับปารู ซ่อนไหลล็อกแขนเอาไว้กรรมการอาคมงัดออกมาครับ แม่ช่อง แคบๆนี่ทำให้เด่นนภาต่อยยากครับ ดูการดึงตัวครับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของทีมงานครับ เด่นเก้าแสนอนันต์ตัวลือ ซาฟเทนเนอร์อยู่ด้านล่างจะแก้เกมอย่างไรครับมวยอย่างนี้ แกพันเป็นตำลึงไปแล้วนะครับปาลู เอาครับ ต้องถอยให้เร็วครับแล้วซ้ายให้แม่นครับ แม่มีขวาสวนครับเด่นนภาโดนเหมือนกันนะครับ ล็อกหัวไหล่ไว้ แม่หยุดเมื่อไรนี่เป็นโดนนะครับแม่แกตื้อใช้ได้ครับปาลู แล้วเดินแกเดินตัดซ้ายครับเพื่อจะทิ้งขวาครับ ชิงจังหวะตัดซ้ายของปาลูแล้วงัดขวาขึ้น มาตามแผนทีมงานที่สั่งเอาไว้เอาโดนตบขวาครับ ไปพะวงซ้ายโดนขวาเราแล้วครับรับตัวอีกทีหนึ่งขึ้นหน้าขึ้นท้อง แม่ทำท่าจะจวบครับแม่โยกย่อต่ำลงไปครับปาลู กรรมการอาคมเตือนครับให้ระวังศีรษะนะครับ เอาครับเป็นเรื่องปกติแล้วครับคนหนึ่งก้มต่ำ คนหนึ่งก็ต้องต่อยท้ายทอยแล้วครับ
สิบวินาที
เดินชนเข้าไปครับทางด้านของปาลู พยายามจะทิ้งขวาบวกครับโอ้ยหมดยกครับเดี๋ยวกลับมาครับหมดยก มาดูภาพช้ากันก่อนครับยกที่ผ่านมาดูจังหวะตักตวงนะครับนี่ครับโดนขวาดอกนี้ครับแม่ทำท่าจะไปนะครับ นี่ครับท่านดรกว้างรอบคอบครับบนประลัมพิธีไปว่ากันต่อครับบนสังเวียนเลือดเดินทางมาถึงยกที่ห้า จะจบอย่างไรครับคู่นี้ วันนี้กาแล็กซี่ร่วมกับช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปดนะครับ ปักหลักอยู่ที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยครับจังหวัดนครราชสีมาในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยอดมวยสถานโลกวันหมอเสง ขอบคุณคุณชัดชัยสิทธิ์ คุณชัดชัยแสงสุริยฉัตรครับคุณเล็กคุณนิพา ท่านผอ.สมชายเหลี่ยมเย็นใจครับผู้อำนวยการศูนย์โคราช ในฐานะประธานจัดวันนี้ว่ากันต่อครับบนสังเวียนเลือด ยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำให้กรรมการนับนะครับ สู้กันสนุกเหลือเกิน ลูกเน้นๆนั้นอยู่ที่เด่นนภานะครับ ลูกตื้ออยู่ที่ปาลูจากอินโดนีเซีย หยุดเมื่อไหร่นี่ยุ่งนะครับเด่นนภา ถอยไม่ได้นะครับ ต้องดึงจังหวะให้สวยให้ดีครับแล้วก็ปล่อยซ้ายให้แม่น ขวาพยายามจะตัดลำตัวขึ้นหน้า แม่ตื้อใช้ได้ครับ เริ่มจะมีศีรษะมุดเข้ามาครับต้องระวังครับ เอาครับตัดหนึ่งสอง ซ้ายยังไม่โดนขวายังไม่ถึงครับแม่โยกเล่นไหลครับทางด้านของปาลู อ่าครับซ้ายจิ้มสองเม็ด ก้มได้ต้องทิ่มลงไปครับแม่พุ่งเข้าหาครับ อาจารย์อาคมเตือนอีกครั้งหนึ่งให้ระวังศีรษะนะครับ แม่แกพุ่งเข้าใส่แล้วครับต้องระวังครับ หมัด ที่สามก็คือศีรษะอาจจะเป็นลูกนำได้ ชนตลอดครับปาลู ต่อยยากครับยืนใกล้ๆอย่างนี้ ดูว่าฉากออกมาแล้วงัดซ้ายได้หรือเปล่า เด่นนภา เอาครับพยายามจะเน้นซ้าย โอนเอ็นเอียงไปเอียงมาแล้วครับปาลูยังไม่โดนเน้นๆนะครับเอาครับโดนขวาครับเอาโดนคืนเหมือนกันครับ ทีมงานสตาฟบอกว่าให้ฮุกซ้ายเยอะๆได้หรือเปล่าเหมือนใบสั่งหรือเปล่าครับ เจาะได้ไม่ได้เจาะได้ไม่ได้เอาโดนซ้ายคืนเหมือนกัน โอ้โหโดนลำตัวครับเด่นนภาเอาแล้วครับ หยุดไม่ได้ครับปาลืนปาลูนั้นตื้อจริงๆครับดูครับอ้าวลำตัวอีกทีหนึ่งซ้ายคืนเอาครับขวาคืนเสียงเชียร์มาแล้วครับเสียงเชียร์มาแล้ว ใกล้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 ๆครับต่างคนต่างโดนเราก็โดนครับไม่ใช่ไม่โดน เคาะเคาะไปเรื่อยเด่นนภาเอาโดนขวาอีก โอ้สุดมันครับคู่นี้หมดโยกครับพักชมโฆษณา กลับมาดูภาพช้าๆชัดๆครับช็อตเด็ดของช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปด เราโดนขวานะครับลูกนี้เอียงเลยครับ ซ้ายมือขมคุณสุปกรณ์ตาลพุษาครับ พี่น้องชาวโคราชก็มาลุ้นมาให้กำลังใจครับ ในนามของรีสอร์ทสบายใจ อ่ะว่ากันต่อครึ่งทางยกที่หกขอบคุณหมอเสงครับขอบคุณคุณเล็กนิพา แสงสุริยฉัตรทีมงานหมอเสงโคราช เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณสุกิจเทพวันเสือสิบเอ็ดตัวครับคำฝันซีฟู้ด กิวเจิ้งปูเซินนะครับ แล้วก็ทวินสเปเชียลคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ ในนามของกาแล็กซี่ต้องกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดโสมเกาหลีตั้งกุยจับครับคุณพิชัยกิจอิทธิ แล้วก็ยาขมยาเขียวตราใบห่อครับเฮียตีให้การสนับสนุนโดยเฉพาะบนเวทีเด่นนภาตาใบห่อนั้นยัง ต่อยซ้ายส่งปาลูไม่ตีแปลงลงไปนะครับครึ่งทางแล้ว ทนใช้ได้เลยครับแม่ เหนียวด้วยนะครับตื้อตลอดครับ ทนได้ทนไป ทนได้ทนไปครับเอามาอีกแล้วครับลูกงัด ต้องให้หลากหลายกว่านี้ครับเด่นนภา อยู่ไม่อยู่ครึ่งทางอยู่ไม่อยู่ครับเน้นแล้วครับเอาทำท่าจะเมาทำท่าจะคว้าเอวแล้วครับทางด้านของปาลู อนันต์ตัวลือ เด่นเก้าแสนสตาฟข้างล่างบอกให้เอาแบบเน้นๆอย่าต่อยพร่ำเพรื่อ เริ่มชะงักเหมือนกันครับปาลูโดนเข้าไปเอาครับลำตัว ยากันฟันเริ่มจะคับปากแล้ว แม่ใช้ได้เลยครับลืมลูกท่าทรหดของปาลู โอ้โหหน้าตานี้ดุร้ายโหดเหี้ยมโอ้เอ้าโดนขวาซ้ายสองเมตร มาแล้วเอียงไม่เอียงอยู่ไม่อยู่ แม่เป็นตุ๊กตาล้มลุกจริงๆครับปาลูโดนแล้วแกวิ่งเข้าหาเลยครับไม่มีกลัวครับเด่นนภาอย่าช็อตอย่างเดียวครับ นาทีนี้ ถ้านิ่งเมื่อไหร่นี่ลำบากครับ แม่ตีกันเฉียงออกไปหายใจเหมือนกันโดนนะครับโดนนะครับเด่นนภา อ้าวเป็นทีของปาลูบ้างครับผัดกันรุกผัดกันรับ จิบหนึ่งสองหนึ่งสองอ้าวโดนเข้าไปโดนขวาอีกทีหนึ่ง ใกล้ๆแล้วนะครับปาลูแกตื้อจริงๆครับแม่เช้าถึงเย็นถึงอ้าวโดนขวาอีกทีหนึ่ง ปลายยกมวยสนุกเวลาค่อนข้างจะเดินเร็วครับเกมนี้ไม่มีใครหยุดเลยครับต่างคนต่างต่อย อ้าวครับพักชมโฆษณาสวยๆอีกทีเดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวกลับมา กลับมาดูภาพช้านะครับแม่แต่ละช็อตแต่ละช็อตนี่สวยงามเหมือนกันครับ เอส ดี ยี่สิบแปดครับ นี่นะครับทีมงานของหมอเสงโคราชบอกป้ายยกที่เจ็ดเหนียวจริงๆครับตามลุ้นกันต่อครับ ขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับขอบคุณคุณ นิพาขอบคุณคุณชัดชัยทีมงานของหมอเสง รวมถึงทีมงานของหมอเสงโคราชครับคุณสมชายเยี่ยมเย็นใจท่านผู้อำนวยการก็ลุ้นกันตัวโก่งเลยครับไซไปไซมาครับ แม่ใช้ได้เลยครับปาลูรายนี้ มาแล้วมาสู้นะครับโต้ทุกดอกโต้ทุกเม็ด ซ้ายเน้นๆครับทางด้านของเด่นนภายังไม่ลงนะครับเอาโดนขวาครับหน้าลอยครับปาลูไปพะวงซ้ายโดนขวาเราครับเอาแล้วครับเป็นกลลวง แฟนๆอยากเห็นนับน็อกแล้วนะครับยกที่เจ็ด โอ้แกทนทายาทครับกินเหล็กกินว่านเคี้ยวอะไรมาครับเหนียวจริงๆการดยังไม่ตกยังไม่แตกนะครับทางด้านของปาลู เด่นนภาก็พยายามจะเจาะเข้าไป แม่ซ้ายหน้าเขาทำงานตลอดนะครับ หยุดไม่ได้นะครับเด่นนภาหยุดแล้วจะโดนสวนทันที เอาละครับโดนขวาเหมือนกันติดการด โอ้โหเหนื่อยแล้วครับวันนี้เด่นนภา นี่ร้อยสิบสองครับคู่หน้าร้อยสี่สิบเจ็ดเจ้าขาวธีรชัยศิษย์หมอเสง ปลายปีนี้มีข่าวดีถึงสองเส้นครับทีมงานกาแล็กซี่ทั้งเจ้าขาวธีรชัยแล้วก็เจ้าสแตมนะครับศิษย์หมอเสง จะได้ชิงแชมป์โลก ในช่วงปลายปีนะครับ ติดตามกันไปครับทีมงานของกาแล็กซี่ หนึ่งในตำนานของวงการมวยโลกบ้านเราครับ สร้างเขาคอเขาทราย กาแล็กซี่ชนะสงครามปอเปาอินสองคู่แฝดจากเพชรบูรณ์ครับ แล้วรุ่นหลังๆมีทั้งภูลสวัสดิ์เด่นเก้าแสน แล้วก็อีกหลายๆคนครับ จิ้มหนึ่งสองอีกทีหนึ่งครับแม่ หายใจทางปากแล้วครับปาลู ยังไม่ยอมง่ายๆ ต่อยไปเรื่อยครับปาลู ยืนใกล้ๆทำให้เรานั้นไม่ถนัดเท่าไหร่ครับแม่ดูครับจังหวะย่อ หมดยกที่เจ็ดครับเดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวกลับมา กลับมาดูภาพช้าๆชัดๆครับจังหวะต่อย เล่นเอาหน้าเงียนหน้าหงายทั้งคู่เลยครับ สาวสวยจากหมอสิงห์ครับศูนย์โคราชบอกป้ายยกที่แปด ขอบคุณร้านกระต่ายซีฟู้ดโคราชครับมีสองสาขา ชลประทานแล้วก็เทคโนครับคุณสิยาร้านอาหารเสริมก็มาสนับสนุนขอบคุณคุณสุภกรตาพุทธาด้วยครับจากสบายรีสอร์ทครับวันนี้มาให้กำลังใจกับเด่นนภาเอาแล้วครับได้เวลาได้เวลาครับไหวไม่ไหวครับโอ้ ยอมแล้วครับอย่างนี้ ไม่ไหวครับโอ้ แม่ โดนสะสมไปเยอะแล้วครับแม่หัวไหล่ครับ โอ้กว่าจะสำเร็จโทษได้ครับทางด้านของเด่นนภาเล่นเอาเหนื่อยเลยครับ ไล่มาถึงยกที่แปดเลยนะครับ ไปพักชมโฆษณาสวยๆสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาดูภาพรีเพย์จาก เอส ดี ยี่สิบแปด ครับพักชมโฆษณาครับ กลับมาดูภาพช้านะครับนี่ครับต้นยกครับโอ้ยช็อตนี้แหละครับ แม่เด่นนภา พอกรรมการอาคมสับก็ใส่เลยนะครับปังปังครับชุดนี้ โอ้โดนยำโอ้โหต่อย แม่โดนสีข้างครับอย่างว่าครับโดนสะสมมาเยอะครับ นี่ครับต้องเอาแขนขวาล็อกเชือกไว้เลยครับไม่ล็อกนี่ล่วงแน่ครับอามันเห็นแล้วไม่มีสภาพครับ แม่ ไปพบคุณสมิงขาวบนเวทีครับเรียนเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นอันว่ายกแปดนะครับเด่นนภานะครับตราใบห่อเป็นผู้ป้องกันแชมป์ ไว้ได้อย่างงดงามนะครับเทคนิคเอาของในรุ่นฟลายเวทนะครับของ PABA ดับเบิลยู บี เอ รับรองนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญท่านผอ.ศูนย์โคราชของเรานะครับคุณสมชายเหลี่ยมเย็นใจ แล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับคุณบุญเลิศพ่วงเพชรครับแล้วก็ในนามของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณสุกิจเทพวรรณ คุณสมชายขึ้นมาด้วยครับคุณสมชายเหลี่ยมเย็นใจครับ ขึ้นมายังครับคุณสมชาย ชูมือเลยครับ วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าต่อยดุเดือดเลยทำท่าจะแย่เหมือนกันแต่ว่ายกแปดก็ต่อยเรียบร้อยเลยนะครับเรียบร้อยเลยทีเดียว